ต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนลาดยาววิทยาคม Welcome to ลาดยาววิทยาคม School โรงเรียนลาดยาววิทยาคม เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลาย มีพื้นที่ด้วยกันทั้งหมด 145 ไร่ 2 งาน ได้ก่อตั้งเมื่อวันที่ 23 เมษายน พุทธศักราช 2506 คติพจน์คือ คุณธรรม ความรู้และปัญญายังบุคคลให้เจริญรุ่งเรืองถาวร อัตลักษณ์ของโรงเรียนคือยิ้มไหว้ มีน้ำใจ แต่งกายเรียบร้อย สีประจำของโรงเรียนคือขาวเหลือง สีขาวนั้นหมายถึงความบริสุทธิ์ สีเหลืองนั้นหมายถึงความเจริญรุ่งเรือง ปรัชญาของโรงเรียนคือการศึกษาคือชีวิต ตราสัญลักษณ์ของโรงเรียนเป็นวงกลมสีน้ำเงินล้อมรอบรวงข้าว ข้างบนเป็นวิมานเมฆ ข้างล่างเป็นรวงข้าว เพลงประจำโรงเรียนคือม้าขาวเหลือง ผู้อำนวยการโรงเรียนลาดยาววิทยาคมคือ นายกมลวงศ์สุดค่ะ อาคารเรียนที่ 1 นะคะ ชื่อว่านำปัญญา มีด้วยกันทั้งหมด 2 ชั้น ชั้นที่ 1 เป็นกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาภาษาไทย ชั้นที่ 2 นั้นเป็นห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ค่ะ อาคารเรียนที่ 2 ค่ะ ชื่อว่าผาสุก มีด้วยกันทั้งหมด 2 ชั้น เป็นกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ เรียนที่ 3 ค่ะ ชื่อว่าสนุกเรียน ฝั่งขวามือนะคะ เป็นกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาวิทยาศาสตร์ ส่วนซ้ายมือนั้นเป็นสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษานครสวรรค์เขต 2 ค่ะ นี่คืออาคารเรียนที่ 4 นะคะ ชื่อว่าฝ่ายธรรม มีด้วยกันทั้งหมด 4 ชั้น ชั้นที่ 1 แบ่งออกเป็นห้องธุรการ ห้องผู้บริหาร ห้องวิชาการ และห้องการเงิน ชั้น 2 นั้น แบ่งออกเป็นห้องแนะแนวการศึกษา ห้องกิจยาน ห้องกัตติยาน ชั้น 3 ชั้น 4 นั้นเป็นกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศค่ะ นี่คืออาคารเรียนที่ 5 ชื่อว่าอาคารเจียนเลอร์นะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 3 ชั้น ชั้นที่ 1 แบ่งออกเป็นห้องสมุด ห้องสุขศึกษา ห้องพละศึกษา และห้องศิลปะ ชั้น 2 ชั้น 3 นั้นเป็นกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์ค่ะ นี่คือหอประชุมรวมใจที่ทางโรงเรียนลาดยาววิทยาคม ได้ใช้ในการปฐมนิเทศผู้ปกครองของนักเรียนในแต่ละระดับชั้น และใช้ในการทำกิจกรรมการสวดมนต์ของนักเรียนแต่ละระดับชั้น นอกจากนี้ยังใช้พื้นที่หอประชุมรวมใจ ใช้เป็นพื้นที่ในการฝึกซ้อมของวงดนตรีลูกทุ่งของลาดยาววิทยา คมด้วยอีกค่ะ นี่คือสนามกีฬาของโรงเรียนลาดยาววิทยาคมนะคะ ที่เราจะเอาไว้ใช้ทำการแข่งขันฟุตบอล และการวิ่งกรีฑาที่มีด้วยกันทั้งหมด 8 ลู่วิ่ง ส่วนทางด้านขวามือนั้นจะเป็นสแตนที่เราเอาไว้ใช้เชียร์นักกีฬาของแต่ละคณะสีนะคะ ก็จะมีคณะสีเขียวบรรพตี คณะสีม่วงละเพียมพร คณะสีฟ้าสายอัศนี คณะสีแดง แสงสุรี ส่วนทางด้านซ้ายนั้นนะคะ ก็จะเป็นอัศจรรย์ใหญ่ค่ะ ค่ะ นี่ก็คือสนามกีฬาของโรงเรียนลาดยาววิทยาคมค่ะ เห็นไหมคะว่าโรงเรียนลาดยาววิทยาคมนั้นน่าเรียนมากขนาดไหนนั้นเราไปขอความคิดเห็นจากนักเรียนที่กำลังทำการศึกษากันอยู่ตอนนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ขอโทษนะคะ ขอสามคำสำหรับโรงเรียนลาดยาววิทยาคมกันหน่อยค่ะ
น่าอยู่มาก มันดีนะ
ค่ะหากใครมีความสนใจที่จะมาทำการศึกษาในโรงเรียนลาดยาววิทยาคมนะคะ สามารถเข้ามาดูรายละเอียดที่ www.ladyao.ac.th กันได้ค่ะ